สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมฝรั่งเจินจูนะครับ ฝรั่งเจินจูเป็นฝรั่งสายพันธุ์ไส้ขาวนะครับ ไส้ขาวหมายถึงเนื้อในเขาเป็นสีขาวนะครับ ฝรั่งเจินจูที่สวนปลูกได้ประมาณห้าเดือนแล้วครับ เป็นกิ่ง ทาบนะครับผม จุดเด่นของฝรั่งพันธุ์เจินจูก็คือ ติดผลง่ายติดผลดกนะครับแล้วก็ มี ผลเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับสวยมากเลยครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ นี่นะครับ เริ่มติดผลกันบ้างแล้วนะครับ เป็นฝรั่งกิ่งทาบนะครับ ฝรั่งกิ่งทาบนี่ เท่าที่ปลูกมานะครับจะมีข้อเสียตอนที่ เขาปลูกลงใหม่ๆนะครับ ไอ้ตรงจุดทาบ ต้นตอกับ กิ่งพันธุ์ดีเนี่ยเขาจะยังไม่สนิทกันดีนะครับ เขาจะโตช้าระยะแรกนะครับแต่ถ้าแผลเขาสมานกันแล้วก็นี่นะครับ ถ้าแผลเขาสมานกันดีแล้วเขาจะเริ่มโตไวแล้วตอนนี้ เริ่มออกดอกแล้ว ดกนะครับวันนี้ ฝรั่งเจินจู นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไว้ผลแล้วครับตัวนี้เล็กๆ ติดผลดกติดผลง่ายนะครับ ฝรั่งเจินจู ลูกเขาจะใหญ่นะครับลูกเขา นี่นะครับ อ่านี่ก็ขอได้แล้วครับใส่นี่ นะครับสำหรับต้นนี้นี่คือเจอปัญหาตอนที่ลงใหม่ๆนี่ ไม่ได้มัดต้นเขานะครับลมมาทำให้แผลตรงที่เขา ทาบกิ่งมาฉีกนะครับตรงนี้นะ ก็เลยมาพันใหม่กว่าเขาจะสมานกันได้ก็ ทำให้เขาโตช้ากว่าเพื่อนนะตัวนี้ ระมัดระวังกันนะครับเวลาซื้อกิ่งทาบมาปลูก จุดที่เขาเป็นรอยต่อเนี่ยให้ดูแลให้ดีนะครับ ครับตอนนี้ผมลองไว้ผลดูนะครับลองห่อ ลองห่อเข้าประมาณตั้งแต่สามเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ห้าเดือน นี่นะครับ ติดผลดก ติดผลง่ายดูกิ่งครับ ดูครับปริมาณดอกเขา ออกเป็นพวงเลยทีเดียว นี่ครับ ไอ้ตรงนี้นะครับผมลองทดลองห่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันครับ อือหือสีสวยเลยทีเดียวครับ นี่นะครับเจินจู เรามาดูว่าทรงผลจะเป็นหยดน้ำจริงหรือเปล่านะ โอ้สวยมากครับ โอ้ลูกใหญ่นะครับ ผมเองก็เพิ่งได้มาแกะดูเหมือนกัน นี่นะครับโอ้ทรงหยดน้ำ สวยมากนะครับ อ่าเป็นฝรั่งไต้หวันน่าปลูกอีกพันหนึ่งครับตัวนี้ ดูขนาดผลครับเทียบกับลำต้นนะครับ ลูกโตมาก จะพาไปดูอีกต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ผมลองไว้สี่ลูกเลยครับปรากฏว่าโอ้โหเขาก็ดกเหมือนกัน ต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะครับห้าเดือน เนี่ยมีผลอีกแล้ว ต้องเด็ดออกลูก นี่นะครับติดผลดกติดผลง่ายครับอันนี้ ทดลองไว้สี่ลูกนะครับตั้งแต่เริ่มห่อได้สามเดือนแล้ว อืมทรงผลเขาสวยมาก เป็นรูปหยดน้ำนะครับ สวยจริงๆ นี่นะครับโอ้โห สวยมากครับฝรั่งเจินจู แนะนำให้ปลูกเลยนะครับติดผลง่ายติดผลดกลูกใหญ่นี่ครับ นี่ขนาดผมเอาไว้หลายลูกนะครับเนี่ย ต้นเขาเล็กๆเองครับอายุห้าเดือน สีสวยมาก นี่นะครับ ดูนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ แต่ดูครับผลผลิตเขานะครับ ถ้าเทียบกับลำต้นแล้วโอ้โห ใหญ่มาก นี่ครับ มีลูกเล็กๆมาอีกเต็มเลยครับ กำลังบานดอกอีกนะครับ รูปทรงหยดน้ำสวยมากครับผม เจินจู ลองหามาปลูกกันนะครับ ลูกนี้ไว้ลูกเดียวนี่ใหญ่มันจะใหญ่กว่า ดูครับเดี๋ยวก็ฝ่ามือแล้วโอ้โห ใหญ่มาก ครับสำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอฝรั่งเจินจูไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ